เอ้า <laughs> ว่าจะถ่ายคลิป <laughs> สุ่มได้ผลพระอีกแล้ว เอาแล้วทำไงแค่นี้ผลพระเต็มปะเนี่ย เอาเวนผลพระเต็ม เวนแล้ว กูซวยแล้วกูต้องแดกผลพระแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โอเค เดี๋ยวถ่ายคลิปผล control ก่อน เดี๋ยวไปกินผลพระทันทีเลย สวัสดีนะครับ แล้วคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Blox Fruit นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวผล control หรือผลโอเปโอเปนะครับ ในการ์ตูนคือผลห้องผ่าตัดผลผ่าตัดนะครับของทาฟากาดีวอเตอร์รอนะครับ อดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับ ปัจจุบันเอ่อเรือแตกไปแล้วครับ <laughs> spoil แบบว่าโอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามารีวิว skill เลยครับ ว่า skill เขามีอะไรบ้างนะครับผลนี้เป็นผลที่หายากมากๆนะฮะ แล้วก็ skill ค่อนข้างดีและใช้ยากด้วยครับ ผลนี้รู้สึกว่าจะไม่มี skill ตื่นนะครับ ก็ skill แบบ pure ๆเลยนะฮะ ผมว่าไม่ต้องตื่นก็โหดละ แต่น่าจะเล่นยากครับ combo น่าจะเล่นยากนะครับ อ่า มาเริ่มที่ skill แรกนะครับ skill Control Area นะครับ หรือในการ์ตูนจะเรียก Room โอ้ยแค่นี้ก็เฟี้ยวเลยนะครับ ผลนี้นะครับ ต้องใช้ skill Room เท่านั้น ถึงจะใช้ skill อื่นได้นะครับ ถ้าไม่ใช้ skill นี้จะใช้ skill ไม่ได้เลยนะฮะ ใช้ได้ภายในวงนี้นะครับ และ skill นี้ต้องกดค้างนะครับ ถ้าไม่กดค้างจะวงเล็กๆดูนะ Room อ่านี่ก็จะวงเล็กใช่ไหม แต่ถ้าเรากดค้างก็อย่างเมื่อกี้ครับ Room คุม คุมแบบคุมใหญ่มากดูดิ นี่คือใหญ่มากนะฮะ skill แรกนะครับ ต่อมานะครับ skill ที่สองเป็น skill โจมตีนะครับความชำนาญเลเวลหนึ่งเหมือนกันนะครับ skill นี้กดตัว X นะฮะ เป็น skill ยกครับ ปั๊บ อ่า เห็นปะเราสามารถยกวัตถุอะไรก็ได้นะครับ ที่อยู่ในวงกลมนี้ นี่ดู นี่ยกบ้านนะครับ ยกบ้านแล้วก็โยนใส่มอน ทิศทางจะไปตามเมาส์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมยกไอ้อะไรสักอย่าง อ่า บ้านนี้ ผมอยากจะโยนไปนอก room ยังทำได้เลย ชี้เมาส์ไปบนฟ้า แล้วปล่อยเลย ดูดิ เออ <laughs> ไปแล้ว <laughs> แม่งลอยไปไหนไม่รู้แม่งจะลอยไปไกลๆเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้อีกทีหนึ่งยกตรงไหนก็ได้นะครับ หรือเราจะยกดินก็ได้ เห็นปะยกดิน ยกเห็ดนี่ปุ๊บอ่าแต่เห็ดมันจะไม่ออกมาเป็นต้นนะ ออกมาเป็นก้อนเฉยเลย <laughs> แต่พวกบ้านเนี่ยยกได้แน่นอนครับ พวกสิ่งก่อสร้างนี้ยกได้หมดเลย ยกได้หมดเลยนะครับ โยนใส่ตัวเองก็ได้นะครับ <laughs> skill แรงด้วยนะ คือมันใช้ได้เรื่อยๆเลยนะ เพื่อนๆดูนะเนี่ยเดี๋ยวใช้ใส่มอน เนี่ย ใช้ได้เรื่อยๆเลย แล้วเนี่ย แรงด้วย ปึ้งสามพันแปด สามพันแปดคือแรงมากนะครับ โอเค ประมาณนี้ skill สองนะครับ ต่อไปนะครับ skill skill ที่สามนะความชำนาญเลเวลร้อยห้าสิบนะครับ กดตัว C นะฮะ ตัวนี้เป็น skill เป้าหมายเดี่ยวนะครับ กดตัว C ปั๊บ จึก แรงมาก damage แรงมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า skill เป้าหมายเดี่ยวด้วยนะครับ มันเลยแรงนะฮะเดี๋ยวเก็บ room ก่อน room นี่มีเวลานะ มีเวลาจำกัดนะครับ แต่ก็นานอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวมันจะหมดง่ายๆหรอกครับ เดี๋ยวใช้ skill สามอีกทีนะฮะ skill เป้าหมายเดี่ยว ปุ๊บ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 ฟันฟันรัวๆแล้วก็ อืมระเบิดออกไปนะครับ skill นี้แรงมากนะแรงมากนะโอเค ต่อไปนะครับ skill ที่สี่นะครับ teleport นะครับง่ายๆเลยครับ teleport เราจะไปโซนไหนก็ได้นะครับใน room นี้ไปได้หมดเลย ดูดิผมจะ warp ไปตรงไหนก็ได้มี cooldown ประมาณวิครึ่งสองวินะครับ ไปตรงไหนก็ได้เพื่อนๆจะไปตรงไหนก็ได้ไปตรงไหนก็ได้ใน room เนี่ยไปได้หมดเลย ดูดิแล้ว warp อย่างเร็วอ่ะปั๊บปั๊บมาถึงเลยอ่ะ <laughs> คือถ้าใครแม่งสู้กับเราอ่ะแม่งจับเราโคตรลำบากอ่ะ เราแม่งจะไปไหนก็ได้นะฮะ ปั๊บอ่าเป็นไงปั๊บอ่าเป็นไงโหแน่นอน แน่นอนนะฮะต่อไป skill ulti นะครับ Gamma Rush นะครับความชำนาญเลเวลสามร้อยห้าสิบโอ้โหนี่เก็บโคตรนานเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลากมอนก่อน โอเคมาถึงทีเด็ดของเราแล้วครับนั่นคือ ulti นะฮะเดี๋ยวยกบ้านนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวเราต้องใช้ใส่มอนให้โดนหลายๆตัวมันจะได้แบบรุนแรงนะ กดตัว V นะฮะ Gamma Rush นะฮะลากมอนลากมอนแบบลากมอนแบบแล้วกดตัว V Gamma Rush ดูดิ อลังการสัตว์แล้วดู damage แล้วดู damage ระเบิด สองหมื่นสี่นะฮะ สองหมื่นสี่แรงมากคือ skill เนี้ยจะโดนทุกตัวที่อยู่ใน room ไม่ว่าใครอยู่นี่โดนหมดนะครับแรงจริงๆแรงจริงๆ skill นี้นะเพราะว่ามันโดนหลายตัวด้วยและ skill แบบเป็นวงกว้างเห็นปะคือเวลาใช้ skill มันจะซูมออกไปแล้วก็ แล้วก็ระเบิดโบ๊ะนะฮะโอ้โหเดี๋ยวใช้ดูอีกทีเลยมาตัวนี้ก็ได้ Gamma Rush อืม ฟัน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 ทุกตัวในวงฟันทุกตัวในวงและระเบิดทุกตัวในวงทีหนึ่งปัง สองหมื่นแปดแรงกว่าเมื่อกี้น่าจะโดนหลายตัวกว่านะฮะเดี๋ยวเรามาทวน skill กันอีกทีนะ skill แรกนะครับ skill room นะครับมากาง room ออกไปนะครับกดค้างนะ room จะใหญ่ๆนะฮะ skill สองคือยก สิ่งของยกอะไรก็ได้ที่เราอยากยกนะครับแล้วก็ทุ่มใส่มอนโบ นี่โคตรแรงโดนพร้อมกันไงแล้วเวลาทุ่มยิ่งยิ่งสิ่งของใหญ่นะครับวงยิ่งกว้างถ้าเป็นของที่เล็กๆวงก็จะเล็กๆนะครับแต่ damage เท่าเดิมนะ damage เท่าเดิมเลยนะครับ นี่ครับต่อไปครับ skill teleport ครับปุ๊บอ่าไปตรงไหนก็ได้นะครับในวงใน room เราไปตรงไหนก็ได้อยากไปตรงไหนไปตรงไปได้หมดเลยครับปั๊บอ่าโอเคต่อไป skill ว่าหมายเดียวนะครับหามอนหน่อยหามอนอยู่นะ มอนไปไหนหมดวะอ่าเจอแล้วครับตัวตัว C ครับ ปุ๊บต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 ุ๊บมีดผ่าตัดแล้วระเบิดออกอืมนะฮะ skill นี้สามพันเจ็ดนะฮะแล้วก็ ulti ที่ผมภูมิใจนะฮะ Gamma Rush ครับอ่าเป็นไง <laughs> โคตรแรงอะดูดิตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ปึ้งโอ้โหโดนทุกตัวฮะโดนทุกตัวในวงย้ำว่าโดนทุกตัวในวงนะครับแรงมากครับ skill นี้นะฮะ หล่อเท่กันไปเลยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผล control หรือว่าผลโอเปโอเปนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปบ๊ายบาย